สวัสดีค่ะ Welcome back to my channel พบกับเจนนี่ในช่องเจนนี่ศรีทนได้อีกแล้วนะคะอันนี้ตอนนี้เจนนี่แต่งหน้าเสร็จแล้ว แล้วก็ วันนี้ เป็นวันหยุด แล้วก็เจนนี่จะไปขับรถดูซิว่า ช่วงโควิดล็อกดาวน์ที่เนี่ย ตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จะพาขับรถไปดูดอกไม้นู่นนี่นั่นเรื่อยๆ แล้วก็ดูซิว่าบรรยากาศเป็นยังไงมั่ง ไปเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้เจนนี่ก็พามาเดินเล่นเนาะ ตรงนี้ก็คือแบบ เมื่อก่อนนี้เขาขุดแบบเหมือนขุดหินขุดอะไรอย่างเงี้ย มีแกะด้วย แกะเต็มเลย เห็นไหม แล้วก็มีแพะด้วย เดี๋ยวค่อยๆเดินไปนะ จะไม่กวนเขานะ จะพูดเสียงดังไม่ได้ เดี๋ยวเขาตกใจ นี่คือบรรยากาศชนบทของอังกฤษ อันนี้เรามาเดินอีกหมู่บ้านหนึ่ง เป็นหมู่บ้านที่ห่างจากหมู่บ้านเจนนี่ไปเป็นหมู่บ้านโบราณ เห็นปะ บ้านเรือนเขาเป็นบ้านเรือนโบราณทั้งนั้นเลย บ้านเรือนเก่าแก่ อันนี้ชื่อเมืองสแตมฟอร์ดนะคะ เป็นเมืองเก่าเมืองโบราณเหมือนกัน ตึกรามบ้านช่องอันเนี้ย มีอายุตั้งแต่ 1840 1849 เป็นตึกเก่าตึกโบราณ ฝากกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ